Did you see that?
สวัสดีค่ะพี่โอ สวัสดีชาวไทยมิธค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ ชาวไทยมิธทุกท่าน สวัสดีครับน้องนาย ยินดีต้อนรับสู่ไทยมิธเล่าฮิสตอรี่ครับ ช่องที่ชวนทุกคนมามองปัจจุบันผ่านรอยประวัติศาสตร์ด้วยกัน
วันนี้เห็นพี่โอบอกว่ามีเรื่องลึกลับบนท้องฟ้ามาเล่าให้ฟัง แถมไม่ใช่แค่เรื่องราวธรรมดาธรรมดาด้วยอ่ะ มันยังไงล่ะคะพี่โอ
โอ้โห น้องนาย เรื่องนี้มันสดสดร้อนๆเลยนะ
เหรอคะ
ใช่ เมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เอง คืนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ย หลายคนน่าจะได้ยินข่าว
อ๋อที่มีแสงแสง
ใช่ใช่ หรืออาจจะเห็นกับตาตัวเองเลย กับลูกไฟปริศนาที่สว่างวาบ
สว่างมาก
ยิ่งกว่าพระจันทร์เต็มดวงอีกนะ แถมมีเสียงดังสนั่นเหมือนระเบิด ตุ้ม
ใช่ใช่ได้ยินเสียงด้วย
บนท้องฟ้าแถวภาคกลางกับภาคตะวันออกบ้านเราทำเอาคนแตกตื่นกันทั้งโซเชียลเลย
ใช่เลยค่ะพี่โอ น้องนาเห็นคลิปแชร์กันว่อนเลยค่ะ บางก็เดากันไปต่างๆ นานา ยู เอฟ โอ หรือเปล่า
อืม
ยานอวกาศตกไหม แต่สุดท้ายทางสดร
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
ค่ะ เขาก็ออกมาไขข้อข้องใจแล้วว่า เป็นดาวตกชนิดระเบิด
บอลไลท์ที่เขาเรียกกัน
ใช่ค่ะ บนไลท์อาจจะเกี่ยวพันกับฝนดาวตกโอไรออนิดส์
อ่า ที่มาจากฝุ่นดาวหางฮัลเล่
หรืออาจจะเป็นแค่สะเก็ดดาวเคราะห์น้อยที่หลงเข้ามาก็ได้
ถูกต้องเลยน้องนาย นั่นคือคำอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันนะ
ค่ะ
แต่น้องนายเชื่อไหมว่า ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ย เอ่อ มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรก
อ๋อเหรอคะ
และที่น่าสนใจสุดๆสำหรับรายการไทยมิธเล่าฮิสตอรี่ของเราก็คือ วิธีที่มนุษย์เรามองสิ่งที่มาจากฟ้าเนี่ย มันเปลี่ยนไปชนิดหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ ตามยุคสมัย
เปลี่ยนไปขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ จากที่เคยเป็นลางร้ายที่น่าหวาดกลัวในอดีต กลายมาเป็นหัวข้อถกเถียงเรื่องผู้มาเยือนจากต่างดาว
อืม
มันสะท้อนความคิดความเชื่อ ความกลัว หรือแม้กระทั่งความหวังของพวกเราได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน
น่าสนใจมาก
ตั้งแต่ตำนานความเชื่อโบราณสุดขลัง ไปจนถึงวัตถุลึกลับ ที่นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกยังต้องกุมขมับ
โห
ใครอยากรู้ว่าความคิดคนเรามันเดินทางจากจุดนั้นมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ต้องติดตามฟังให้ดีๆนะ เพราะมีเรื่องพีคๆที่เชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันแบบคาดไม่ถึง รออยู่ในช่วงท้ายด้วยครับ
โห ฟังแค่นี้ก็น่าติดตามแล้วค่ะพี่โอ โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าทำไมทำไม สมัยก่อนมองเป็นลางร้ายไปซะหมด
นั่นสิ
แล้วทำไมเดี๋ยวนี้พอเห็นอะไรแปลกๆบนฟ้า ถึงคิดไปถึงมนุษย์ต่างดาวกันเลย มันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอคะ หรือว่าคนสมัยก่อนเขามีเหตุผลของเขา
นั่นแหละคือหัวใจสำคัญที่เราจะคุยกันในวันนี้เลยน้องนาย รับรองว่ามีครบทุกรสตั้งแต่เรื่องน่าขนลุกที่บันทึกไว้จริง ๆ ในพงศาวดารอยุธยา
มีบันทึกด้วยเหรอคะ
มีจริง ๆ ไปจนถึงวัตถุลึกลับนอกระบบสุริยะ ที่อาจจะเป็นยานอวกาศจริง ๆ ก็เป็นได้
โห ยานอวกาศเลย
ชาวไทยมิธเตรียมตัวให้พร้อม แล้วเราจะมามองปัจจุบันผ่านรอยประวัติศาสตร์ชิ้นนี้ด้วยกัน เอาละงั้นเรามาเริ่มย้อนอดีตกันก่อน
ค่ะ
สมัยโบราณนู้นเลยนะน้องนาย คนไทยรวมถึงผู้คนในแถบอุษาคเนย์บ้านเราเนี่ย เขามองท้องฟ้าต่างจากเราสมัยนี้มาก
ต่างยังไงคะ
ของเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตามคติความเชื่อพราหมณ์ฮินดูและพุทธ อย่างที่เราเห็นได้ชัดในวรรณกรรมสำคัญอย่างไตรภูมิพระร่วง
อ๋อ ไตรภูมิพระร่วง
ใช่ เขาอธิบายโครงสร้างจักรวาลไว้เลยว่า สวรรค์อยู่เบื้องบน โลกมนุษย์อยู่ตรงกลาง นรกอยู่เบื้องล่าง
ค่ะ
ความเป็นระเบียบ ความสม่ำเสมอบนท้องฟ้านี้แหละ คือภาพสะท้อนความสงบสุข ความมั่นคงของบ้านเมืองบนโลกมนุษย์
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะพี่โอ ก็คือถ้าบนฟ้ามีอะไรที่มันผิดปกติ ผิดแปลกไปจากที่เคยเห็นทุกวัน
ใช่ใช่
เช่นจู่ๆมีดาวประหลาดหางยาวๆโผล่มา หรือเกิดสุริยุปราคา จันทรุปราคาแบบไม่คาดฝัน
อืม
คนสมัยก่อนเขาก็จะตีความว่ามันไม่ดีเป็นสัญญาณร้าย
ถูกต้อง
หรือที่เขาเรียกว่า เทววิปริตหรืออุบาทใช่ไหมคะ เหมือนเทพเจ้าบนสวรรค์กำลังส่งสัญญาณเตือนอะไรบางอย่าง
ใช่เลยน้องนาย เป๊ะมาก เขาเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่เป็นสัญญาณโดยตรงจากเบื้องบน
โห
บ่งบอกว่าความสมดุลของจักรวาลมันถูกรบกวน แล้วซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อชะตากรรมของกษัตริย์
ค่ะ
เสถียรภาพทางการเมือง หรืออาจจะเกิดภัยพิบัติร้ายแรงขึ้นกับแผ่นดิน ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดหรือสงคราม
น่ากลัวจัง
ซึ่งความคิดแบบนี้ไม่ได้มีแค่ในบ้านเรานะ แถบเมโสโปเตเมียโบราณ อียิปต์จีนเขาก็เชื่อเรื่องลางบอกเหตุจากท้องฟ้าเหมือนกันหมด
อ๋อ เหมือนกันทั่วโลกเลยเหรอคะ
คล้ายๆกันเลย และหลักฐานที่เป็นรูปธรรมที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยเราที่บันทึกเรื่องนี้ไว้แบบจะๆเลยนะ อยู่ในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิติ
ฉบับหลวงประเสริฐค่ะ
ใช่ ซึ่งถือเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่น่าเชื่อถือมากฉบับหนึ่ง เขาบันทึกไว้ชัดเจนเลยว่าปีพศ สองพันเจ็ดสิบสอง
สองพันเจ็ดสิบสอง
ตรงกับคศ หนึ่งพันห้า ร้อยยี่สิบเก้า สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง เกิดเหตุการณ์ว่า อากาศนิมิตเป็นอินทรนูแต่ทิศหรดี ผ่านอากาศมาทิศพายัพมีพันขาว
อินทรนู ชื่อเท่มากเลยค่ะพี่โอ มันคืออะไรฮะเกี่ยวอะไรกับพระอินทร์หรือเปล่าคะ
ตามชื่อเลยน้องนาย อินทรธนูก็คือเกาทันหรือคันธนูของพระอินทร์ตามความเชื่อนั่นแหละ
อ๋อ ธนูพระอินทร์
ใช่ ลักษณะที่บันทึกไว้คือ เป็นแสงสีขาวรูปคันธนูพาดผ่านท้องฟ้า ซึ่งนักประวัติศาสตร์กับนักดาราศาสตร์ยุคหลัง เขามาวิเคราะห์กันแล้วลงความเห็นว่า
ค่ะ
ไอ้เจ้าอินทรธนูที่เห็นกันวันนั้นน่ะ มีความเป็นไปได้สูงมากว่าจะเป็นดาวหางแฮเล่ที่โคจรมาให้เห็นพอดี
ค่ะ ดาวหางแฮลเล่เหรอคะ
ใช่ และจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันน่าขนลุกและถกบันทึกไว้เป็นพิเศษก็คือ ประโยคต่อมาในพงศาวดารที่ว่า
ว่าไงคะ
สมเด็จพระรามาธิบดีเจ้า เสด็จที่นั่งหอพระ ครั้นค่ำลงวันนั้น สมเด็จพระรามาธิบดีเจ้านฤพาน
หา จริงเหรอคะพี่โอ หมายความว่าวันเดียวกับที่เห็นอินทรธนู หรือดาวหางแฮลเล่บนฟ้าเนี่ย
ใช่
สมเด็จพระรามาธิบดีที่สองก็เสด็จสวรรคตในเย็นวันนั้นเลยเหรอคะ มันจะบังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เลย บันทึกไว้แบบนั้นจริง ๆ มันตรงกันเป๊ะจนน่ากลัว
โอ้โห
ไม่ใช่การตีความทีหลังนะ แต่บันทึกว่าเกิดสองเหตุการณ์นี้ในวันเดียวกันเลย
บังเอิญจริง
เหมือนกับว่าท้องฟ้าส่งสัญญาณเตือน แล้วกษัตริย์ก็สิ้นพระชนตามคำทำนายจริง ๆ ความเชื่อเรื่องดาวหางเป็นลางร้ายต่อราชบัลลังก์เนี่ย มันฝังรากลึกมากในสังคมอยุธยา
ๆ ค่ะ
ถึงขนาดมีการนำไปใช้ในฉากสำคัญของภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทด้วย
อ๋อ จำได้ค่ะ
แม้จะมีข้อถกเถียงทางประวัติศาสตร์เรื่องปีที่ฮัลเล่มาเยือนก็ตามนะ คือพศ สองพันเจ็ดสิบสอง ในพงศาวดารเทียบกับพศ สองพันเจ็ดสิบสี่ ในบันทึกตะวันตก
อ่า มีต่างกันนิดหน่อย
ใช่ แต่สำหรับคนยุคนั้นนี่คือหลักฐานยืนยันความเชื่อเรื่องเทววิปริตที่ชัดเจนที่สุด
โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะพี่โอ มันเหมือนเรื่องบังเอิญที่ถูกจังหวะจนน่ากลัวจริงๆ
ใช่ใช่
แล้วความเชื่อที่ว่าสิ่งที่เห็นบนฟ้าคือลางร้ายเนี่ย มันอยู่กับคนไทยมานานแค่ไหนคะ แล้วมันเริ่มเปลี่ยนไปตอนไหน หรือว่าทุกวันนี้ก็ยังมีคนเชื่ออยู่
ความเชื่อแบบนี้อยู่กับสังคมไทยมานานหลายร้อยปีเลยน้องนาย แต่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริง ๆ นะ เกิดขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่
อ๋อ รัชกาลที่สี่
ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยนั่นเอง มีดาวหางสว่างมาก ๆ ดวงหนึ่งปรากฏบนท้องฟ้า ชื่อว่าดาวหางดวนาติ
โดนาตี
ใช่ แน่นอนว่าชาวบ้านชาวเมืองก็แตกตื่นกลัวกันยกใหญ่ตามความเชื่อดั้งเดิม
ก็คงกลัวกันเนาะ
แต่รัชกาลที่ สี่ ท่านไม่ทรงเชื่อแบบนั้น ท่านทรงศึกษาดาราศาสตร์ตะวันตกมาอย่างลึกซึ้ง
ท่านเก่งมาก
ท่านจึงทรงออกประกาศสำคัญฉบับหนึ่งชื่อว่า ประกาศดาวหางขึ้นอย่าให้วิตก
ประกาศดาวหางขึ้นอย่าให้วิตก ชื่อตรงไปตรงมามากๆเลยค่ะ แล้วในประกาศนั้นท่านทรงอธิบายว่ายังไงคะ ถึงเปลี่ยนความคิดคนที่เชื่อมานานได้
ในประกาศฉบับนั้นน่ะถือเป็นการปฏิวัติทางความคิดครั้งใหญ่เลยนะน้องนาย
ค่ะ
ท่านทรงใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์อธิบายให้ราษฎรเข้าใจง่าย ๆ ว่า ดาวหางโดนาติดวงนี้เนี่ย
ค่ะ
ชาวยุโรปเขาเห็นกันมาหลายเดือนแล้ว และนักดาราศาสตร์เขาก็คำนวณเส้นทางโคจรของมันได้ล่วงหน้า
อ๋อ คำนวณได้
ใช่ มันไม่ใช่ผีสางเทวดาที่ไหน และที่สำคัญที่สุดคือ ท่านทรงชี้ให้เห็นว่ามันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มองเห็นได้เหมือนกันทั่วโลก
อืม
ไม่ใช่ลางร้ายที่เจาะจงจะเกิดกับกรุงสยามเพียงแห่งเดียว อย่าไปตื่นตูมวิตกกันไป
ก็คือทรงใช้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์
ถูกต้อง ท่านทรงใช้ความรู้มาต่อสู้กับความกลัวและความเชื่อที่ฝังหัวคนมานานหลายศตวรรษ เป็นการแยกเรื่องของดาราศาสตร์ออกจากเรื่องของโหราศาสตร์และโชคลางอย่างชัดเจน
สุดยอดเลย
เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่ทำให้คนไทยเริ่มมองท้องฟ้าด้วยสายตาแบบวิทยาศาสตร์มากขึ้น ซึ่งนี่แหละคือตัวอย่างชั้นดีของการมองปัจจุบันในยุคนั้นผ่านรอยประวัติศาสตร์ ความเชื่อเดิม
อ่า เชื่อมโยงกับช่องเราเลย
ตามแนวทางของช่องไทยมิธและรายการไทยมิธเล่าฮิสตรีของเราเลย
สุดยอดเลยค่ะ พี่โอ ฟังแล้วเห็นภาพชัดเลยว่าความคิดคนเรามันเปลี่ยนกันได้จริง ๆ ตัดภาพมาที่ปัจจุบันเลยนะคะ
มาเลย
อย่างล่าสุดก่อนจะมีข่าวลูกไฟระเบิด ก็มีดาวหางสวยๆ
อืม
ชื่อ C สองพันยี่สิบห้า A หก Lemmon มาให้เราเห็น
อ๋อ ดาวหางเลมอน
ค่ะ คราวนี้คนยุคเรากลับตื่นเต้นกันใหญ่ ชวนกันไปดูถ่ายรูปอวดกันเต็มโซเชียลเลย
ใช่ใช่เห็นอยู่ศาสตร์ที่รัชกาลที่ สี่ ทรงปูทางไว้ทำให้เรามองความลึกลับซับซ้อนของจักรวาล เป็นความงามและความรู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ
ค่ะ
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะน้องนาย
เอ้า มีอีกเหรอคะ
เพราะในยุคของเรา มันดันมีวัตถุปริศนาจากนอกโลกลำใหม่ ที่ท้าทายความคิดเรายิ่งกว่าดาวหางธรรมดา หรือลูกไฟระเบิดเมื่อวันก่อนซะอีก
คืออะไรคะ
นั่นคือโอมูอามูอา หนึ่ง ไอ โอมัวอามัว
วัตถุจากห้วงอวกาศระหว่างดวงดาว หรือ Interstellar Object ชิ้นแรกที่มนุษยชาติเราตรวจจับได้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นี่เอง
โอมูอามูอา ชื่อฟังดูแปลกๆนะครับพี่โอ มันมาจากภาษาอะไร แปลว่าอะไรหรอคะ แล้วมันแปลกกว่าดาวตกดาวหางทั่วไปยังไง
ชื่อโอมูอามูอา มาจากภาษาพื้นเมืองของฮาวาย แปลประมาณว่า ผู้สอดแนม หรือผู้ส่งสารจากแดนไกล
โห ชื่อก็ลึกลับแล้ว
ใช่ แค่ชื่อก็บอกนัยยะความลึกลับแล้วนะ ที่มันแปลกจนนักดาราศาสตร์ทั่วโลกต้องหันมาสนใจก็คือ
ค่ะ หนึ่ง. รูปทรงประหลาด รูปทรงมันไม่ได้กลมๆหรือเป็นก้อนหินอวกาศธรรมดา แต่มันเป็นแบน ยาวๆ เหมือนซิกา
เหมือนซิกาะ
หรือบางทีก็บอกว่าเหมือนแพนเค้กบางเฉียบ ซึ่งไม่เหมือนอะไรที่เราเคยเห็นในระบบสุริยะเราเลย
แปลกจริง
สอง. ไม่มีฝุ่นฟุ้ง ตอนมันโคจรผ่านใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด ซึ่งปกติดาวหางจะต้องร้อนจนน้ำแข็งระเหิดกลายเป็นฝุ่นเป็นก๊าซฟุ้งออกมาเป็นหางยาว
ๆ ใช่ใช่ต้องมีหาง
ๆ แต่เจ้าโอมูอามูอานี้นิ่งสนิท ไม่มีหาง ไม่มีฝุ่นเลย
อ้าวทำไมล่ะคะ
และ สาม อันนี้แหละประเด็นใหญ่ มันเร่งเครื่องเองได้
ฮะ เร่งเครื่องเอง
ใช่ ตอนที่มันเหวี่ยงตัวออกจากระบบสุริยะของเราไปแล้วเนี่ย กล้องโทรทัศน์จับได้ว่ามันมีความเร็วเพิ่มขึ้นเองเฉยเลย
โห
เหมือนมีแรงอะไรบางอย่างมาดันมันจากข้างหลัง ซึ่งอธิบายด้วยแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์อย่างเดียวไม่ได้
ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ จากความแปลกประหลาด สาม ข้อนี้แหละ มันก็เลยมีศาสตราจารย์ท่านหนึ่ง ชื่อ เอ วี โลบ
เอวีลบ
เป็นนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ระดับหัวแถวจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเลยนะ
โอ้โห ฮาวาด
แกเสนอทฤษฎีที่ทำเอาวงการวิทยาศาสตร์สั่นสะเทือน เขาบอกว่าคำอธิบายที่ง่ายที่สุดและตรงไปตรงมาที่สุดสำหรับความผิดปกติทั้งหมดของโอมูอามูอาเนี่ยนะ
คืออะไรคะ เสียงตื่นเต้น
มันไม่ใช่วัตถุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
หา ไม่ใช่ธรรมชาติ แล้วมันคืออะไรล่ะคะพี่โอ อย่าบอกนะว่าที่เขาคิดกันคือฝีมือมนุษย์ต่างดาวเหรอคะ
ใจเย็นๆน้องนาย
ฟังดูเหมือนพล็อตหนังไซไฟเลยนะคะพี่โอ มีหลักฐานอะไรมายืนยันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คือศาสตราจารย์โลบ แกไม่ได้บอกว่าเจอตัวมนุษย์ต่างดาวนะ แต่แกเสนอว่าลักษณะของโอมูอามูอา โดยเฉพาะการเร่งความเร็วโดยไม่มีหางเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะเป็นลายเซ็นทางเทคโนโลยี หรือพูดง่ายๆ คือร่องรอยของเทคโนโลยีต่างดาวชิ้นแรกที่เราเคยเจอ
โอ้โห เทคโนโลยีต่างดาว
แกอธิบายว่า รูปทรง แบนๆ บางๆ ของมัน บวกกับการเร่งความเร็ว อาจเกิดจากแรงดันรังสีจากดวงอาทิตย์ผลักดันวัตถุ
อ๋อ เหมือนใบเรือ
ใช่ เหมือนกับเทคโนโลยีใบเรือสุริยะ ที่มนุษย์เรากำลังพยายามพัฒนาเพื่อใช้ขับเคลื่อนยานอวกาศไปดาวอังคาร หรือไกลกว่านั้นในอนาคต
ค่ะ
พูดง่ายๆ คือ โลบตั้งสมมุติฐานว่าโอมูอามูอาอาจจะเป็นยานสำรวจ
ยานสำรวจ
หรือเศษซากเทคโนโลยีที่อารยธรรมอื่นนอกระบบสุริยะส่งออกมา
โอ้โห ถึงจะยังเป็นแค่สมมุติฐาน แต่มันก็เป็นเรื่องที่เปลี่ยนมุมมองต่อจักรวาลได้เลยนะคะ
ใช่เลย
แล้วนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เขาว่ายังไงคะ เห็นด้วยกับศาสตราจารย์โลบไหม หรือมีคำอธิบายอื่น
แน่นอนว่านักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ยังไม่คล้อยตามแนวคิดของศาสตราจารย์โลบนะ
อ้าวเหรอคะ
เขามองว่ามันเป็นการด่วนสรุปที่ก้าวกระโดดเกินไปหน่อย แล้วมันก็มีคำอธิบายทางธรรมชาติที่เป็นไปได้เหมือนกัน แม้จะซับซ้อนหน่อย
คืออะไรคะ
คือทฤษฎีน้ำแข็งไฮโดรเจน
ทฤษฎีน้ำแข็งไฮโดรเจน มันทำงานยังไงคะพี่โอ ช่วยอธิบายให้ชาวไทยมิตรเข้าใจง่ายๆหน่อยค่ะ
ได้เลยน้องนาย ลองนึกภาพตามนะ คือเขาเชื่อว่าโอมูอามูอา มันก็อาจจะเป็นแค่ก้อนน้ำแข็งชนิดพิเศษนี่แหละ
น้ำแข็ง
แต่เป็นน้ำแข็งที่เดินทางอยู่ในอวกาศอันเวิ้งว่าง หนาวเหน็บมานานนับล้านปี มันโดนรังสีคอสมิกพลังงานสูงอาบอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
กระบวนการนี้มันไปสลายโมเลกุลน้ำ เอช ทู โอ แล้วสร้างก๊าซไฮโดรเจน เอช สอง ขึ้นมา ซึ่งถูกกักเก็บไว้ในโครงสร้างผลึกน้ำแข็ง
อ๋อ เหมือนฟองน้ำ
ใช่ เหมือนฟองน้ำที่อุ้มแก๊สไว้ พอเจ้าก้อนน้ำแข็งนี้มันเดินทางเข้ามาใกล้ดวงอาทิตย์ ความร้อนก็ไปปลดปล่อยก๊าซไฮโดรเจนที่อัดแน่นอยู่นี้ให้พ่นออกมา
พ่นออกมา
เหมือนไอพ่นเล็กๆ ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เพราะไฮโดรเจนมันใสไม่มีสี
อ๋อ เลยมองไม่เห็นหาง
ถูกต้อง มันเลยเร่งความเร็วได้ โดยที่ไม่ต้องมีฝุ่น หรือไอน้ำฟุ้งออกมาเป็นหางให้เราเห็นเหมือนดาวหางปกติ
ค่ะ
ทฤษฎีนี้ก็สามารถอธิบายความแปลกได้ โดยไม่ต้องพึ่งพิงเรื่องเทคโนโลยีต่างดาว
อ๋อ พอจะเข้าใจแล้วค่ะ ก็คือมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นธรรมชาติมารองรับอยู่เหมือนกัน
ใช่
ถึงแม้จะยังถกเถียงกันไม่จบ แต่แค่การถกเถียงเรื่องโอมูอามูอานี่ ก็จุดประกายให้คนทั่วโลก หันมาสนใจเรื่องวัตถุจากนอกระบบสุริยะ นอกโลกมากขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่เลยน้องนาย พอหลังจากเคสโอมูอามูอา มีวัตถุแปลกๆ จากนอกระบบสุริยะเข้ามาอีก อย่างดาวหาง ทู ไอ Borisov หรือวัตถุปริศนาอื่นๆ
ค่ะ
คนก็เริ่มจับตามองทันทีเลยว่า เอ๊ะ มันจะเหมือนโอมูอามูอาไหม จะเป็นยานอีกลำหรือเปล่า
อืม กระแสมันแรง
ใช่ กระแสมันแรงมาก แล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ได้อยู่แค่ในวงการวิทยาศาสตร์ระดับโลกนะ มันสะท้อนมาถึงความเชื่อในบ้านเราด้วย
ที่ไหนคะ
อย่างที่เขากะลา จังหวัดนครสวรรค์
โอ้ เขากะลานครสวรรค์
ที่นั่นมีกลุ่มคนที่เชื่อเรื่อง ยู เอฟ โอ และการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวมานานแล้ว เขามีความเชื่อที่น่าสนใจมาก คือผสมผสานการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิแบบพุทธ
นั่งสมาธิ
ใช่ เข้ากับการสื่อสารทางจิตกับมนุษย์ต่างดาวจากดาวพลูโตบ้าง ดาวซิเรียสบ้าง เขาเชื่อว่าเขากะลาเป็นเหมือนประตูมิติ
ประตูมิติเลยเหรอคะ
หรือสถานีจอดยานของมนุษย์ต่างดาว นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยว่า ตำนานเรื่องเทคโนโลยีจากต่างดาวระดับโลกเนี่ย มันถูกนำมาปรับดัดแปลงให้เข้ากับบริบทวัฒนธรรม
รายงานข่าวเศร้าครับสถานการณ์แย่ลง ที่เกิดเหตุ
ความเชื่อทางจิตวิญญาณท้องถิ่นที่มีอยู่เดิมได้ยังไง
การค้นหายังดำเนินไป เราคาดว่าผลกระทบจะรุนแรง
น่าสนใจมากค่ะ
ซึ่งถ้าลองมองย้อนกลับไปนะ บทบาทของศาสตราจารย์โลบในเรื่องโอมูอาโบอานี่ก็น่าคิดนะ
ค่ะ
มันคล้ายๆกับบทบาทของโหหลวงสมัยอยุธยาเหมือนกัน
คล้ายยังไงคะ
คือเป็นผู้เชี่ยวชาญที่อ่านสัญญาณที่ผิดปกติบนท้องฟ้า
อ๋อ
ในอดีตคือการโคจรของดาว ในปัจจุบันคือข้อมูลทางฟิสิกส์ของวัตถุ แล้วก็ตีความมันออกมาในความหมายที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความเข้าใจโลกของผู้คนได้
ค่ะ
การถกเถียงกันในวงการวิทยาศาสตร์ตอนนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องข้อมูลดิบๆ หรือสมการ แต่มันคือการช่วงชิงพื้นที่ในการสร้างเรื่องเล่าหรือ narrative ที่ทรงพลังที่สุด
การสร้างเรื่องเล่า
ใช่ ที่จะใช้อธิบายจักรวาลและตำแหน่งแห่งที่ของมนุษย์ในยุคสมัยเรา ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่รายการไทยมิธเล่า History พยายามทำอยู่ คือนำเสนอข้อมูลจากหลาย ๆ มุมมอง ให้ชาวไทยมิธได้ลองพิจารณาและตัดสินใจกันเอง ว่าเรื่องเล่าไหนที่สมเหตุสมผลที่สุดสำหรับเรา
ฟังพี่โอเล่ามาทั้งหมดแล้ว มันชวนให้คิดต่อยอดไปได้เยอะเลยค่ะ ว่าทำไมนะทำไมมนุษย์เราถึงต้องพยายามหาความหมายหรือตีความสิ่งที่เห็นบนท้องฟ้ากันนัก
อืม
ไม่ว่าจะในอดีตที่มองเป็นลางบอกเหตุ หรือในปัจจุบันที่โยงไปถึงมนุษย์ต่างดาว มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์เราคะพี่โอ
คำถามดีมากเลยน้องนาย ถ้ามองผ่านแว่นของนักจิตวิทยาหรือนักมานุษยวิทยานะ สมัยก่อนที่วิทยาศาสตร์ยังให้คำตอบได้ทุกเรื่อง
ค่ะ
การที่คนเห็นดาวหางหรือสุริยุปราคา แล้วตีความว่าเป็นลางบอกเหตุร้ายเนี่ย มันคือกลไกทางจิตใจอย่างหนึ่ง
กลไกทางจิตใจ
ในการพยายามสร้างความเป็นระเบียบหรือความหมาย ให้กับโลกที่มันดูเหมือนจะวุ่นวาย ควบคุมไม่ได้
อ๋อ
ลองนึกภาพตามนะ เวลาเกิดโรคระบาดร้ายแรงอย่างอหิวาตกโรคที่คนตายเป็นใบไม้ร่วง หรือเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว น้ำท่วมใหญ่
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งกษัตริย์ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจสวรรคตอย่างกระทันหัน หาสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้ คนยุคนั้นเขาอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ด้วยหลักเหตุผลไม่ได้
ใช่ค่ะ มันอธิบายยาก
การเห็นดาวหาง หรือปรากฏการณ์แปลกๆบนฟ้าโผล่มาพอดี มันเลยกลายเป็นคำอธิบาย หรือสาเหตุที่พอจะจับต้องได้
อืม ทำให้รู้สึกดีขึ้น
ใช่ มันทำให้เรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นดูไม่ไร้เหตุผลจนเกินไป เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ใหญ่กว่าในระดับจักรวาล หรือเป็นสัญญาณเตือนจากเบื้องบน มันเป็นวิธีที่มนุษย์ใช้รับมือกับความกลัว ความไม่แน่นอนในชีวิตนั่นเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการหาคำอธิบายเพื่อให้รู้สึกว่าอย่างน้อยเรื่องร้ายๆ มันก็มีความหมายไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ
ถูกต้อง
แล้วในปัจจุบันล่ะคะพี่โอ ทำไมเราถึงเปลี่ยนจากการกลัวลางร้าย มาการตั้งคำถามหรือกระทั่งคาดหวังเรื่องมนุษย์ต่างดาวแทน มันสะท้อนอะไรในยุคของเรา
ในยุคปัจจุบันเนี่ยความสนใจเรื่องมนุษย์ต่างดาว หรือวัตถุลึกลับนอกโลกแบบโอมูคานูอา มันไม่ได้มาจากความกลัวภัยพิบัติบนโลกโดยตรงเหมือนในอดีตเท่าไหร่
ค่ะ
แต่มีงานวิจัยทางจิตวิทยาหลายชิ้นชี้ว่า มันสัมพันธ์กับลักษณะบุคลิกภาพแบบเปิดรับประสบการณ์ใหม่
เปิดรับประสบการณ์ใหม่
ๆ คือเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับกรอบเดิมๆ ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ มันอาจจะมาจากความต้องการความหมายในชีวิตที่ลึกซึ้งกว่าเดิม
ความต้องการความหมายในชีวิต มันเกี่ยวกับการค้นหามนุษย์ต่างดาวยังไงคะพี่โอ
คืออย่างนี้ครับน้องนาย ในยุคที่วิทยาศาสตร์สามารถอธิบายปรากฏการณ์ทางกายภาพได้เกือบทุกสิ่ง ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ ในอะตอม ไปจนถึงโครงสร้างใหญ่ ๆ ของกาแล็กซี่
ใช่ค่ะ วิทยาศาสตร์ไปไกลมาก
แต่คำถามใหญ่ ๆ เกี่ยวกับความหมายของการมีอยู่ของเรา หรือเป้าหมายของชีวิต มันเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์อาจจะให้คำตอบโดยตรงไม่ได้
อืม จริงค่ะ
ศาสนาแบบดั้งเดิมที่เคยทำหน้าที่นี้ ก็อาจจะตอบโจทย์คนยุคใหม่บางกลุ่มได้ไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
แนวคิดเรื่องการมีอยู่ของอารยธรรมอื่นในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลเลยอาจจะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างทางจิตวิญญาณตรงนี้ได้
อ๋อ เป็นไปได้
คำถามที่ว่าเราโดดเดี่ยวในจักรวาลนี้หรือเปล่า มันสะท้อนคำถามที่ลึกกว่านั้นว่า ชีวิตมนุษย์เรามีความสำคัญแค่ไหนในภาพรวมของเอกภพ
อืม
ตำนานเรื่อง ยู เอฟ โอ หรือการค้นพบวัตถุปริศนาอย่างโอมูอามูอา เลยกลายเป็นเหมือนมหากาพย์เรื่องเล่า Grand Narrative บทใหม่ในยุคอวกาศ
ค่ะ
ที่ให้ทั้งความเป็นไปได้ของคำตอบ ว่าเราอาจไม่ได้อยู่คนเดียว ให้ความหวังว่าจะได้พบเจอเพื่อนต่างดาว และให้ความรู้สึกพิศวงท้าทาย ที่วิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียวอาจมอบให้ไม่ได้
ก็น่าตื่นเต้นจริง ๆ นะคะ
ใช่ และจุดเชื่อมโยงที่พี่โอคิดว่าน่าสนใจที่สุด ที่สะท้อนปรัชญามองปัจจุบันผ่านรอยประวัติศาสตร์ของช่องไทยมิตรเราเลยนะ
คืออะไรคะ
คือธีมของความสูญเสียครั้งใหญ่ ที่มันผูกโยงกับสิ่งที่มาจากฟ้าเหมือนกันเป๊ะเลย
ความสูญเสีย
ใช่ แต่บริบทและความหมายของความสูญเสียมันเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ท้องฟ้ากลายเป็นเหมือนกระจกเงาบานใหญ่ ที่สะท้อนความกลัวที่ฝังลึกสุดที่สุดของผู้คนในแต่ละยุค
ค่ะ
ลองเปรียบเทียบดูนะ ในอดีตสมัยอยุธยา
ค่ะ
คนกลัวความสูญเสียที่จับต้องได้บนดิน เช่น การสูญเสียกษัตริย์ การพ่ายแพ้สงคราม โรคระบาดที่ฆ่าชีวิตผู้คน
อืม
ดาวหางหรืออินทรนูเป็นแค่ภาพสะท้อนหรือลางบอกเหตุล่วงหน้า ถึงโศกนาฏกรรมที่จะเกิดขึ้นบนโลกมนุษย์
ค่ะ เป็นแค่สัญญาณ
แต่ในปัจจุบันยุคอวกาศเนี่ย ความกลัวของเราขยายสเกลไปสู่ระดับจักรวาล
ระดับจักรวาลเลย
นั่นคือถ้าเราค้นพบหลักฐานของอารยธรรมต่างดาวจริง ๆ มนุษย์อาจจะต้องสูญเสียสถานะความเป็นหนึ่งเดียว ในฐานะสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเท่าที่เรารู้จัก
อ๋อ เสียสถานะ
นี่อาจเป็นความสูญเสียเชิงอัตลักษณ์ครั้งใหญ่ หรือถ้ามองในแง่ร้ายสุดๆ แบบในหนังฮอลลีวูด
ค่ะ แบบหนังเลย
ถ้าผู้มาเยือนเขาไม่ได้มาดี เราอาจจะต้องเผชิญกับความสูญเสียทางกายภาพที่รุนแรงกว่าสงครามหรือโรคระบาดในอดีตเป็นร้อยเป็นพันเท่า
โห น่ากลัวมาก
คราวนี้สิ่งที่มาจากฟ้าอาจไม่ใช่แค่ลางบอกเหตุ แต่เป็นผู้ก่อโศกนาฏกรรมนั้นเสียเอง
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ
นี่แหละครับ คือแง่มุมที่เราอยากชวนชาวไทยมิธมาขบคิดกันในรายการไทยมิธเล่าฮิสตรีว่า เรื่องราวที่เราเชื่อถือ และสิ่งที่เราหวาดกลัว มันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย และสะท้อนตัวตนของเราในแต่ละช่วงเวลาได้อย่างไร โดยมีท้องฟ้าอันกว้างใหญ่เป็นพยานอยู่เสมอ
ค่ะ
เอาล่ะครับสรุปแล้ว จากดาวหางอินทรดนูที่โหหลวงต้องจดบันทึกไว้ในพงศาวดารคู่กับการสวรรคตของกษัตริย์
ค่ะ
สู่ลูกไฟระเบิดที่กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลภายในไม่กี่นาที และวัตถุปริศนาอย่างโอมูอามูอาที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกต้องออกมาถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อน
ใช่ค่ะ ถกกันเยอะมาก
เห็นได้ชัดว่า สิ่งที่ปรากฏบนท้องฟ้ายังคงท้าทายความเข้าใจ และกระตุ้นจินตนาการของมนุษย์เราอยู่เสมอ ประวัติศาสตร์ได้สอนบทเรียนสำคัญแก่เราว่า เมื่อใดก็ตามที่เราไม่เข้าใจอะไร เรามักจะสร้างเรื่องเล่าขึ้นมาเพื่ออธิบายและให้ความหมายกับมัน
ซึ่งในอดีตเรื่องเล่านั้นก็คือ เทววิปริตและลางบอกเหตุจากอำนาจเหนือธรรมชาติ
ใช่
แต่พอมาในปัจจุบันเรื่องเล่าของเราก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเป็นมนุษย์ต่างดาว และเทคโนโลยีล้ำยุคจากนอกโลกแทนอย่างนั้นใช่ไหมคะพี่โอ
ถูกต้องเป๊ะเลยน้องนาย และคำถามสุดท้ายที่พี่โออยากจะฝากไว้ให้ชาวไทยมิธได้ลองกลับไปคิดกันในวันนี้ก็คือ
คำถามอะไรคะ
คืนนี้หรือคืนไหนก็ตามที่คุณแหงนหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวพร่างพราย คุณเห็นอะไร
เห็นอะไร
คุณเห็นลางร้ายที่คอยย้ำเตือนถึงสิ่งที่เราอาจจะต้องสูญเสียไป ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงบนโลก หรือสถานะอันโดดเดี่ยวของเราในจักรวาล
หรือ
หรือคุณเห็นความหวังอันริบหรี่ว่าในความเวิ้งว้างอันมหาศาลนี้ เราอาจจะไม่ได้อยู่เพียงลำพัง อืม และมันจะเป็นไปได้ไหม ว่าในความเงียบงันอันกว้างใหญ่ของจักรวาล ทั้งสองสิ่งนั้น ทั้งลางร้ายและความหวัง อาจจะเป็นเรื่องเดียวกัน
โห เป็นคำถามปิดท้ายที่ทิ้งปมให้คิดต่อได้อีกเยอะเลยค่ะพี่โอ แล้วชาวไทยมิธล่ะคะ คิดเห็นยังไงกับเรื่องที่เราคุยกันในไทยมิธเล่าฮิสตอรี่วันนี้
ใช่ครับ อยากฟังความเห็นเหมือนกัน
ยังเชื่อในเรื่องลางบอกเหตุจากฟ้ากันอยู่ไหม หรือคิดว่าวัตถุปริศนาอย่างโอมัวมัว มันมีโอกาสเป็นยานจากต่างดาวจริง ๆ หรือมีคำอธิบายอื่นที่น่าสนใจกว่านี้อีก
คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ น้องนายอยากอ่านมุมมองของชาวไทยมิธทุกคนมากๆเลยค่ะ
ครับผม
และถ้าชอบเรื่องราวเจาะลึกประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับปัจจุบันแบบเข้มข้น ถึงใจแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
ใช่เลย และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องไทยมิธและรายการไทยมิธเล่าฮิสตอรี่ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ
กดติดตามกันเยอะๆนะครับ
จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆชวนคิด ที่จะทำให้เรามองปัจจุบันผ่านรอยประวัติศาสตร์ ได้ชัดเจนและรอบด้านยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
สำหรับวันนี้ผมพี่โอ
และน้องนาย
ต้องขอลาชาวไทยมิธไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังกันมาจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในไทยมิธเล่า History ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ